กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกันแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจได้คุยกันนะครับเรื่องที่ขณะนี้นะครับใกล้หมดเวลาของการมาตรการพักชำระหนี้แล้วนะครับผู้ประกอบการจะต้องทำอย่างไรจะคุยเรื่องนี้กับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
สำนักงานกสทช.ครับดำเนินการปรับปรุงโครงข่ายดิจิตอลทีวีในพื้นที่ภาคเหนือถึงภาคเหนือแล้วนะครับภาคกลางครับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2513 หากดิจิตอลทีวีไม่มีสัญญาณนะครับรอหลังเวลา 17 นาฬิกาแล้วก็ปรับจูนใหม่นะครับสัญญาณดิจิตอลทีวีจะกลับมาให้ชมครบเหมือนเดิมนะครับสำหรับพื้นที่อื่นๆนะครับตรวจสอบวันและก็เวลาในการปรับจูนสัญญาณในพื้นที่ของท่านพร้อมกับศึกษาแนวทางการปรับจูนกล่อง set top box หรือว่าเครื่องรับโทรทัศน์ระบบดิจิตอลหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางเว็บไซต์คือ 700.nbtc.go.th นะครับ 700nbtc.go.th นะครับหรือ call center คือ02 020 700 700 020 700 700 ครับ
ธนาคารออมสินนะครับได้จัดทำโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงนะครับในวงเงิน 5,000 ล้านบาทโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 10 ล้านบาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปีนะครับกำหนดการชำระคืนเงินกู้ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน 7 ปีนะครับสำหรับผู้ประกอบการประมงพาณิชย์ที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาจะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์หรือเป็นนิติบุคคลจดทะเบียนตามกฎหมายไทยที่มีใบอนุญาตในการทำการประมงพาณิชย์และเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในเรือประมงขนาดตั้งแต่ 60 ตันกรอสขึ้นไปนะครับรวมทั้งมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพไปแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับสามารถที่จะใช้เรือประมงที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่มีหนังสือแสดงเอกสารสิทธิ์เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อหรือใช้บสย.ค้ำประกันร่วมกับหลักทรัพย์อื่นตามที่ธนาคารกำหนดสามารถ ติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมก็จะดำเนินการติดตั้งโครงป้ายแจ้งเตือนความเร็วป้ายที่ 2 บนทางพิเศษบุรพาวิถีบริเวณที่กิโลเมตรที่ 21+700 นะครับกิโลเมตรที่ 21 กับ 700 เมตรนะครับทิศทางขาออกมุ่งหน้าชลบุรีจึงมีความจำเป็นต้องปิดและก็เบี่ยงช่องทางจราจรชั่วคราวในคืนวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม ต่อเนื่องนะครับไปจนถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2013 นี้ระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับโดยจะมีการปิดจราจรทุกช่องทางเป็นเวลาไม่เกิน 15 นาทีในช่วงที่ดำเนินการยกโครงป้ายขึ้นติดตั้งซึ่งผู้ใช้บริการทางพิเศษนะครับสามารถใช้ทางลงเมืองใหม่นะครับสู่ถนนเทพรัตน์เพื่อหลีกเลี่ยงบริเวณการปิดจราจรดังกล่าวได้ทั้งนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
นายปฐมเฉลยวาเรศนะครับอธิบดีกรมทางหลวงชนบทได้กล่าวในงานวันคล้ายวันก่อตั้งครบรอบ 18 ปีของกรมทางหลวงชนบทหรือว่าทช.วันนี้นะครับว่าในปีงบประมาณ 2564 ทางกรมได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 48,789,840,000 บาทโดยจะใช้งานจะใช้ก่อสร้างจากถนนลูกรังให้กลายเป็นถนนลาดยางหรือว่าคอนกรีตทั้งหมด 365 โครงการระยะทาง 834 กิโลเมตร 834 กิโลเมตรนะครับหลักสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วประเทศจำนวน 222 โครงการความยาวรวมทั้งหมด 18,517 เมตรและใช้แก้ไขปัญหาการจราจรในปริมณฑลและภูมิภาคถนนในเขตผังเมืองรวมถนนสนับสนุนการท่องเที่ยวถนนเพื่อพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถนนเพื่อเชื่อมต่อระบบขนส่งถนนเพื่อสนับสนุนระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า EEC และเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนะครับ
วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านของเรานะครับจะมอบแก้วน้ำแบบซิลิโคนพับได้คุณภาพดีนะครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับที่ตอบคำถามส่งมาทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้ทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังนี้ข้อมูลก็คือเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกธนาคารโรงเรียนที่โรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์โดยมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับจัดที่โรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์คำถามครับ เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกธนาคารโรงเรียนถามว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดที่โรงเรียนอะไรนะครับกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกธนาคารโรงเรียนในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่โรงเรียนอะไรครับส่งคำตอบทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นแก้วน้ำแบบซิลิโคนพับได้ด้วยนะครับคุณภาพดีเลยนะครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปวันจันทร์ก็จะแจ้งชื่อทราบกันนะครับ และรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านของเรานะครับเพิ่มช่องทางในการรับชมรับฟังนะครับย้อนหลังได้ทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับ และที่พิเศษกับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเรามากที่สุดในรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการพัฒนาธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับว่ากันในเรื่องของ มาตรการพักชำระหนี้ซึ่งกำลังจะจบสิ้นลงไปแล้วนะครับผู้ประกอบการจะต้องทำอย่างไรตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณทวีศักดิ์
ครับ
คุณพีรพัฒน์และก็ผู้ชมผู้ฟังรายการครับ
ครับอีกไม่กี่วันเองนะฮะคุณมงคลครับ
ก็วันที่ 22 ตุลาเนี่ยนะครับจะครบกำหนด ที่เขาเรียกว่าขอเลื่อนการชำระทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เรียนว่าที่หลายคนบอกว่าตู้เย็น เอาไปแช่เย็นไว้แล้วก็จริงๆแล้ว ทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นเนี่ย ยังเป็นหนี้อยู่นะครับไม่ได้มีการที่เรียกว่า
ฮะใช่ใช่ ไม่หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเขาเอาไปเลื่อนชำระเงินในงวดสุดท้าย ของสัญญานะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกแนวทางเรื่องนี้ ออกมาหลายข้อนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือ กับทุกธนาคารทั้งธนาคารรัฐและก็ธนาคาร ของเอกชนนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างของธนาคารออมสินก่อนนะครับ เมื่อเดือนถึงเดือนตุลาเนี่ยเราก็พยายามจะติดต่อลูกค้าเป็นรายคนเลยนะครับ
อืม
ให้ทางเลือกเป็น4ทางด้วยกัน ก็คือทางเลือกที่1ก็ถ้าใครยังจ่ายสามารถจ่ายตามสัญญาคือเท่ากับงวดชำระเดิมเนี่ย ก็ดำเนินการได้เลยนะครับ2เนี่ยก็คือ
ครับ
ชำระดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นแค่ครึ่งเดียว ก็เท่ากับว่าลดการชำระเงิน ตรงนี้ราวๆไปสัก 40% นะฮะ คือลดค่างวดที่จะชำระลงไปคือเงินต้นเหลือแค่ครึ่งเดียว
ครับ
แล้วก็ ชำระเงินต้นและพร้อมดอกเบี้ย นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ชำระเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเป็นทางเลือกที่ 3ถ้าไม่ไหวจริงๆยังอยู่ระหว่างที่เรียกว่ายังไม่กลับเข้าทำงานหรือตกงานอยู่
ครับ ไม่ไหวจริงๆ
ก็ขอเลื่อนตรงนี้นะครับทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยเนี่ยไปอีก3 เดือน
ฮะ
นะครับ แล้วเรื่องบ้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย ก็จะให้เลื่อนถึงเดือนมกราคมเลยนะครับข้ามปีไป
ครับ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกมีเวลาในการที่จะ เปลี่ยนนะครับแล้วก็เดินไปข้างหน้า ปรับตัวต่างๆได้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่สามารถจะ เป็นไปตามนี้ก็สามารถเขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้เลย
ครับ
นะครับ บางธุรกิจเนี่ยนะครับที่มีหนี้50ล้านถึง50ล้าน50ล้านถึง500ล้านเนี่ยอย่างธนาคารออมสินเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจโรงแรมเนี่ย เราก็จะให้ เขาเลื่อนการชำระเนี่ยไป2 ปีเลยก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องติดตามการดำเนินงานแล้วก็ชำระดอกเบี้ยเท่าที่
อืม
มีกำลังชำระได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เราพยายามขอความร่วมมือให้ทุกฝ่ายเนี่ยเดินเข้ามา เจรจาแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆที่มีอยู่
ครับ
แล้วบางคนก็อาจจะต้องถึงขั้นรวมหนี้ สินต่างๆเนี่ยเพื่อ ให้เจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของในบรรดาเจ้าหนี้เนี่ยเป็นแกนหลักในการ ปรับปรุงแล้วก็ ผ่อนชำระอย่างสมเหตุสมผล
ครับ
กับสภาพข้อเท็จจริงต่างๆ ก็มีการเซ็นสัญญาแนวทาง เรื่องนี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกับบรรดาแบงก์ต่างประเทศแบงก์พาณิชย์แล้วก็แบงก์รัฐด้วยกันนะครับ ก็สร้างความมั่นใจได้นะครับว่าเศรษฐกิจเราเนี่ย ยังสามารถเดินหน้าได้หนี้ที่คาดว่ามีปัญหาเนี่ย
ฮะ
ไม่น่าจะเป็นหนี้เสียทั้งหมด ตามข่าวที่คนเข้าใจว่า หนี้ร่วมประมาณสัก7 ล้านล้านบาทเนี่ยที่ไปขอพักชำระหนี้เนี่ย
ครับ
จะเป็นหนี้เสียหมดนะครับ เพราะส่งดูประวัติในรอบ12 เดือนที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ย ก็ไม่ได้มีอาการ ไม่มีอาการเลยเนี่ยนะฮะประมาณราวๆ 70% คือยัง ชำระตรงแล้วก็ไม่เคยมีประวัติเลย
ครับ
ในการนั่งชำระเนี่ยถึง 70% นะครับ ก็มีบ้างที่มีการค้างชำระแล้วก็เคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก็ไม่เกิน 30% เพราะวงเงินสูงสุดที่คิดว่า
ครับ
น่าจะอยู่ในข่ายที่ต้อง เขาได้ปรับจำนวนงวดหรือชำระเงินแบบใหม่ตามภาวะรายได้ที่มีอยู่ก็น่าจะไม่เกิน2 ล้านล้านบาท
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าครึ่งหนึ่งคงน่าจะแก้ไขได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าเราให้เวลาแล้วก็รวมหนี้ด้วยอะไรให้ด้วย จึง ขอให้ท่านทั้งหลาย ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจหรือ
เครียดเครียด
เขาเรียกอะไร กังวลใจนะฮะเพราะว่า
ความดันขึ้นฮะ
แบงค์ทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าให้โอกาสแล้วก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มาจากหนี้เสีย
ครับ อืมใช่
นะแต่มาจากไอ้ภาวะการที่มันชะงักงัน เกิดจากข้อจำกัดของกฎระเบียบที่เดินทางนะครับแล้วก็
ครับ
ภัยไข้เจ็บ แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะส่งต่อ ซึมทางเศรษฐกิจไปอีกร่วมไม่น้อยกว่า2 ปี
2 ปีอืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะผ่อนคลายเรื่องนี้ ให้กับผู้กู้หรือเรียกว่าลูกหนี้
ครับ
ที่เข้ามาเจรจาหมดนะครับ
ครับทีนี้ถ้าจะไปคุยก็ต้องเริ่มคุยตั้งแต่วันนี้เลยไหมฮะเดี๋ยวมันจะไม่ทัน22เนี่ยฮะ
ใช่ครับจึงขอเชิญชวน ผู้ประกอบการหรือว่า พวกที่มีหนี้บุคคล หรือหนี้เช่าซื้อหรือหนี้ ที่เรียกว่าบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปเจรจาเลยเพราะว่าเดี๋ยววันใกล้ๆแล้วคนมันจะเยอะแล้วก็
นั่นแหละสิ
ทำให้พนักงานทำไม่ทัน นะครับ
อ๋อ ครับไปซะก่อนเลย
ครับผม ก็เลยถ้า
อืม
เท่าไหร่ก็ยิ่งดียิ่งดีเท่านั้นนะครับครับ
ครับ แล้วทีนี้ต้องเอาหลักฐานอะไรไปบ้างไหมฮะคุณมงคลฮะ
ไม่ต้องเลยครับเพราะว่า
มีอยู่แล้ว
ผมคิดว่าวันนี้ แล้วก็เอกสารหลักฐานค่อยส่งทีหลังได้
อ๋อครับ
นะ คือพูดง่ายๆคือมันจะมีสองแบบคือแบบหนึ่งเป็นแบบเขาเรียกสูตรมาตรฐานเมื่อกี้ที่ผมพูด อยากได้แบบไหน <coughs> ก็กดแอปพลิเคชันเลยนะครับ
ครับ
แล้ว <coughs> ก็ถ้าหากว่า ต้องการแบบเขาเรียก tailor-made
ครับ
ก็เรียกว่าปรับปรุงเป็นรายตัวอันนี้อาจจะต้องมาพูดคุยแล้วก็ขอเอกสารเพิ่มเติม นะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามทำ ทางเลือกในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แบบง่ายๆ4ทาง
ครับ
นะครับ เพื่อให้การดำเนินงานในช่วงนี้เนี่ยผ่านไปได้
ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเรียน ผมมีประสบการณ์เมื่อปี 40 นะครับ การปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไม่จำเป็นต้องทำครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ทำได้หลายครั้งนะครับเพราะว่าถ้าท่านมีข้อเท็จจริง มีทั้งบวกทั้งลบก็คือถ้าข้อเท็จจริงท่านอยากจะจ่ายมากกว่านี้ก็ทำได้
จ่ายน้อย
จ่ายน้อยกว่านี้ก็ทำได้นะครับ
ก็ทำได้อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสถานการณ์ปกตินะฮะ
ครับ
ขอเพียงให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแล้วก็เข้ามา พูดคุยกันก็แสดงข้อเท็จจริงนะครับ
อืมครับ
เพราะว่า เราก็เชื่ออยู่ว่าท่านกระทบแน่ๆเพราะว่ามันกระทบกันทั้งแผ่นดินนะครับ
<laughs> ครับแม้คุณมงคลเองก็เป็นประธานสสวอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลเรื่องนี้ไหมฮะเนี่ย
ก็เราจะพยายาม มี3กลุ่มด้วยกันที่ทางสสวอยากจะทำเนี่ยนะก็คือ ตอนนี้เรากำลังดึงไอ้โครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ย ให้ไหลไปถึงผู้ SME ด้วยเพราะว่า จะได้มีแหล่ง เขาเรียกรายได้เพิ่มเติมจากภาครัฐ ภาครัฐวันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นแหล่งใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
30% ของภาครัฐเนี่ยอยากจะให้ไปถึง SME ในการซื้อหรือบริการ
อืม
ที่ SME รายเล็กเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วแถมถ้าประกวดราคาก็จะให้แฮนดิแคป คือสูงกว่ารายที่เป็นรายใหญ่ได้ถึง 10% เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเร่งSME
ครับ
ที่ผ่านทางสมาคมการค้าต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินตรงนี้เพื่อให้ท่านมีเขาเรียกรายได้เพิ่มเติม จากที่ท่านเคยไม่อาจจะเข้าถึงหรือไม่อาจจะไม่สนใจเมื่อก่อนรัฐจะซื้อของก็อาจจะขั้นตอนและวิธีการมันเยอะก็เที่ยวนี้เราก็จะช่วย
ครับ
แล้วก็มีระบบงานมีการเข้าถึงข้อมูลต่างๆด้วย ที่สองก็คือหลายคนอยากจะเปลี่ยน จากไอการที่เราเรียกว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าธุรกิจหรือที่เรียกว่าอุตสาหกรรม หรือประเภทธุรกิจที่มัน ซบเซาอ่ะนะหรืออาจจะไม่มีลูกค้าอีกหลายปีข้างหน้าก็จะเปลี่ยนจากอันนี้ไปสู่อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจดาวรุ่งนะหรือเป็นธุรกิจที่วันนี้เป็นคนสนใจ
ครับ อืม
ขายของได้เยอะมีกำไรดีเราก็ยินดีจะเขาเรียกเสริมศักยภาพตรงนี้ให้หรือเปลี่ยน
ครับ
ทักษะตรงนี้ให้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วที่ทำให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วก็อยู่รอดนะ เรื่องที่สามก็คือคนที่ มีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาศัยช่องว่างตรงนี้ในตลาดหลายอย่างให้ เขาเรียก spring up ก็คือเพิ่ม
ฮะ
standard มาตรฐาน เขาเรียกว่าประสิทธิภาพแล้วก็นำเทคโนโลยีก็นวัตกรรมต่างๆมาใช้ แล้วนอกจากนี้เราก็จะพยายามให้คนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเชื่อถือจากลูกค้าซึ่งเดี๋ยวนี้ระบบการเชื่อถือของลูกค้าเนี่ยก็ต้องผ่านออนไลน์หรือดิจิทัลE-business ต่างๆ
ครับ
แล้วเข้าสู่ e-payment e-logistics นะครับรวมจนถึง e-lending
ครับ
ในอนาคตที่แบงก์ชาติกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณมงคลครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับคุณวิศักดิ์ครับ
ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับสมาชิกธนาคารโรงเรียนที่โรงเรียนอะไรคำตอบคือโรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์วันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรวัตรวัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับและวันจันทร์เรากลับมาเจอกันครับลากันที่มีความสุขโชคดีกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ